ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พี่สวัสดีครับ
เป็นไงน้อง
โอ้ยโดนหนักโดนไฟแกล้งเดียวเลย
เอาเลยจุ้ยฮะ ขณะนี้นะฮะตามคอนเซปต์ของเรานะครับที่พาน้องๆเขามา ไปอย่างหรูอยู่อย่างสบายเมื่อกี้น้องเขานั่งเครื่องบินมานะครับมากับพี่สาวตอนนี้เรากำลังจะพาน้องเขาไปเช็คอินนะครับที่โรงแรม หรูแห่งหนึ่ง ที่หาดใหญ่นะฮะ ตามเรามาเลยครับ รู้สึกยังไงฮะที่ได้มาดูบอลครั้งนี้แต่ว่าเราได้บินมาเลย
ดีใจครับ
ดีใจใช่ไหมส่วนมากก็จะแบบ
ไม่คิดว่าจะได้พี่
ไม่คิดว่าจะได้ เป็นพี่ก็พี่ก็ดีใจเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะได้ แล้ว ความฝันของเราถามถึงความฝันของเรา ความฝันของเรานี่ โตขึ้น
ผมเนี่ยผมมาเล่นชนะเบียดพี่ล่วงไปสำรองเลยเชื่อผมดิ
เบียดพี่ไปโลกสำรองด้วย
พี่ไปซ้อมอยู่ข้างสนามเลย
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่นะ
สิบห้า
สิบห้าโอ้ยตัวใหญ่กว่าผมอีกอายุสิบห้า
ตอนอายุสิบห้าน็อตทำอะไรครับ
อายุสิบห้าผมโปรฟุตบอลแล้วผมบอกให้ skill เต็มบอกให้เย้โคตรแอคอะ เออน้องน้องชอบอะไรพี่พี่ไร้สาระขนาดนี้ ยังชอบพี่อีกเหรอ
ชอบ skill ครับ
ชอบ skill
พี่ว่าผมขอ skill ได้ไหมถอด skill มา
skill มันให้ไม่ได้หรอน้อง
ตัวพี่ก็อยู่อย่างนั้นแหละ
จริงเหรอ
เอาความฮาด้วยความเกรียนด้วยเวลาพูดอ่ะ
<laughs>
แล้วพี่อ่านคลิปแล้วเวลากินเกรียนใส่ ยูทูบ อ่ะ
อ๋อชอบแบบนั้นเหรอ
ผมต้องการ
เป็นตัวของตัวพี่เอง
เน้นทางเดียวพี่
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงก็เพราะว่าจริงๆเขาให้พี่ลงแต่ว่าพี่บอกว่ายังไม่ถึงเวลา
นี่
จริงๆเพราะว่า เกมมันง่ายสำหรับพี่ช่วงนี้พี่อยากไปเล่นเจลีกจริงแล้วอะเจลีกที่เจลีกนี้เนี่ยวะ <laughs> นี่นี่เสื้อนี่พี่ให้หรือว่า
พี่ไม่ให้นะผมสักทีอ่ะผมเรายืนรอพี่ดีผมจำได้นัดที่บุรีรัมย์พี่บอกพี่ลง
จริงเหรอ อ่ะ จริงเหรอ พี่ครับพี่ปกติชอบดูบอลอยู่แล้วครับ
ก็ดูค่ะ
อ๋อก็ดูบอล
มาดูเขาไม่ยอมไม่ยอมดูพี่น็อตเลยอ่ะ
เองอย่าเพิ่งพูดพี่คุยกับพี่สาวเองอยู่
เอาผมบอก
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ ชื่อกวางน้องชื่อ
ชื่อกุ้งครับ
กุ้งอ๋อผมเก่งครับไม่ได้ใช่ไหมอุ้ยเรามีฮาแน่เลยพี่ต้องใส่ตะเหนียวตะเหนียวเข้าไปแล้วเมื่อกี้ผมว่าแม่งฮาแน่เลยหมวก หมวกนั่นแน่ หมวกเบอร์อะไรฮะสามสองรู้จักใช่ไหมใครสามสอง
ไม่มีสี่สิบ
ไม่ใช่คนไง
นี่ชอบป่ะ
น่ารักด้วย
นี่น่ารักด้วยรู้ว่าเป็นลูกพี่ผมรู้ใช่ไหม
รู้ที่พี่ยอมน้าชอบไปเจาะเกาะกระแสดังอ่ะ
เกาะกระแสดังที่ไหนพี่พี่พี่น้าเกาะเกาะผมดัง
รู้เลยเพราะเห็นพี่ณะดัง พอพี่น็อตไปอยู่ด้วยพี่ณะไม่ลงเลยอ่ะ
อะไรมา เอาชิบหายแล้วจริงไหม
ติดพี่น็อตไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่น้าเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยใช่
อ๋อแล้วพี่น็อตอ่ะพี่น็อตไม่มี
เออพี่ต้องถามเขาว่าทำไมพี่ไม่ค่อยได้ลงมาช่วงหลังกลับมาวนพี่สาวอีก เออปกติเคยมาต่างจังหวัดไกลๆแบบนี้ไหมครับ
พี่มีสาระ
ไม่ไกลค่ะไม่ไกลขนาดนี้ค่ะ
ไม่ อ๋อเตรียมชุดว่ายน้ำมาป่ะพี่อันนี้ตัดออกนะพี่ไม่ดีเลยโรงแรมมีสระว่ายน้ำป่ะพี่
ดีอย่างหรู
มีอย่างหรูตามคอนเซปต์เราครับไปอย่างหรูอยู่อย่าง หิวไม่ใช่อะไรนะไปไปอย่างหรู
อยู่อย่างสบาย
อยู่อย่างสบายนะฮะ
นะฮะ
คุณลุงคุณลุงครับถึงไหนแล้วครับ อยู่สี่แยกคุณลุงบอกอยู่สี่แยก สี่แยกกวนลังครับ มีคนนครใช่ไหมลุง คนนครศรีอยุธยาไม่ไม่ใช่เหรอ อ๋อศรีธรรมราช
นครศรีนะ
ศรีอยุธยาอันนี้ผมอันนี้ผมเอง
ถามพี่สาวดีกว่าพี่สาวดีกว่า
พี่สาว
วันนี้มาวันนี้มาดูเนี่ยเชียร์น็อตด้วยหรือเชียร์ราชพลด้วย
ไม่เชียร์น็อตเลยผมมุดเรา
มาเชียร์รัชพลแน่เลย
เชียร์น็อตเชียร์น็อต
นี่รู้ด้วยว่ากูหูดูโอ
ไอ้น้าเนี่ยมันส่วนใหญ่มันขายฝีเท้าหรือขายหน้าตา
ส่วนมากนะพี่ส่วนมาก ผู้หญิงเนี่ยต้องมองไปที่ความน่ารักของเขา ผมจะบอกให้นะพี่นะ ส่วนมากอะขาวเลยหนึ่งพี่น้าแม่งขาวไม่รู้ทำไมขาวตูดขาวมากเลยพี่
เฮ้ย
หน้าขาวจริงๆเออ
จริงเหรอ แล้วน็อตอะน็อตต่างจากน้าตรงไหน
ผมดำพี่
ตูดดำด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ตูดขาว
เฮ้ย
หลอกหลอกหลอก ผมต่างจากพี่น้าตรงนี้ ผม
อย่าบอกนะเก่งกว่าไม่นั่นเลย
ไม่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 
อย่าพูดนะเก่งกว่า
ผมเป็นผมเป็นเด็ก พี่น้าเป็นผู้ใหญ่ พี่น้าสอนผมอะไรเยอะพี่ สอนแต่เรื่องการใช้ชีวิต การเก็บตังค์ผมอ่ะเป็นคนไม่ค่อยเก็บตังค์ พี่น้า บอกว่าให้เก็บตังค์ ผมใช้เงินเดือนเดือนชนเดือนพี่ ให้แม่แล้วก็ที่เหลือก็ใช้แม่งหมดอ่ะพี่น้าก็แบบว่ามามาสอนอะไรเงี้ยแบบนี้มันไม่ได้ เราต้องเห็นคุณค่าของเงินเราได้มาง่ายก็ใช้ไปง่ายไม่มีประโยชน์ถ้าวันหนึ่งน้องได้เป็นนักเตะ หนึ่งเลยน้องต้อง อย่าเหลิงอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง แล้วก็ ต้องเก็บตังค์ ต้องเก็บตังค์ แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองให้ดี และตอนนี้ เราอยู่บนลิฟต์ครับกำลังจะไปส่ง
เปิดแล้ว
น้องๆเขาเข้าห้อง ตามมาเลยครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือห้องพักสุดหรูนะครับส่วนสองคนนี้ก็พักผ่อนให้ เต็มที่นะครับส่วนเย็นนี้ เราไปดูบอลกันนะครับไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ลำบากมากเลยโอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ก็เป็นภารกิจสุดท้ายของเราแล้วนะครับตอนนี้กำลังเช็คอินกลับชัยนาท ส่งผู้โชคดีทั้งสองท่านกลับบ้านนะครับ ก็สุดท้ายนี้อยากจะบอกน้องว่า ก็ดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็พี่ก็เอาใจช่วยในเส้นทางฟุตบอลของน้อง ให้น้องตั้งใจ เห็นพี่เป็นไอดอลก็อะไรดีๆก็เอาอย่างอะไรไม่ดีก็กินเกรียนก็ไม่ต้องเอาเยี่ยงเอาอย่างแล้วสุดท้ายนี้พี่ ก็ขอมอบเสื้อให้น้องเป็นที่ระลึก
อ่าพี่
ไปกลับชัยนาทกันบ้านเรา
ขอบคุณสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลครับสำหรับกิจกรรมดีๆครั้งนี้ครับ ตอนนกใหญ่เดอะซีรีส์ครับ ตอนนกใหญ่ไปด้วยครับ ขอบคุณที่พาผมไปดูบอลที่สงขลาครับ พาผมไปกินอาหารอร่อยๆครับ แล้วก็ ขอบคุณโรงแรมที่พักดีๆครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณสโมสร CHAINAT Hornbill นะคะเอ่อที่มีกิจกรรม The เอ่อ The Series ตอนนกใหญ่ไปด้วยนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ ที่เอ่อมีทริปดีๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญคือเอ่อดูแลเราอย่างดี แล้วก็เอ่อ พาเรา take care อย่างดีอะค่ะ อบอุ่น แล้วก็รวมทั้งนักฟุตบอลด้วยค่ะ ปกติแล้วกวางเป็นคนชอบพี่ณอะค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็ได้พูดคุยกับพี่เขา แล้วก็มีความสุขมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาในกิจกรรมเนี้ยค่ะ เอ่อที่ได้มาก็เพราะว่ามาเพื่อน้องชายอะค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ทีมงานทุกคนที่เอ่อพาเรามาเที่ยวในครั้งนี้ในที่สำคัญนะคะ ก็ฟรีจากรายการด้วยเอ้ย